พาเลาะดู น้ำตกนะครับนี่นะครับ อยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับนะอยู่แถวแถว เขาเขียวนะครับ สวยงามมาก ขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมครับ อึ๊บโอ้โห ฮะ มีกี่ชั้นเนี่ย ฮะ มี3ชั้นเหรออ๋อนี่ชั้น2แล้วเนี่ย เออ
พี่ได้ไปกินน้ำได้ปะ
อ่ะ
ขอกินเลย
เร็ว
กินเสร็จพออุ้ยตรงนี้สวยเนี่ย
เห็นยังเนี่ยเห็นยังเนี่ย ฮะ
ขอลองจุ่มได้ปะไม่ได้รองเท้าคือโดนน้ำไม่ได้ ทำไมวะ มันทำมาจากน้ำอ่ะ ถือไว้เลยโอเคใส่หมวกไว้
อึ๊บ
กลัวว่าเฮ้ยเนี่ยนะคืออยากลงน้ำแล้วผมอยากเปียก เบื่อ ไปเล่นไป สามคนนั้น
เร็ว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 ระวังด้วยระวังด้วย ขวดน้ำมาขวดน้ำนะโอ้ยเอามานี่มานี่ป้าถือให้ เดี๋ยว
พี่ดาวเราน่าจะถอดรองเท้าเนาะ พี่ดาวไปไหนวะ แป๊บนึงนะ
อึ๊บระวังเอื้อ โอ้ไปทางไหนได้นี่ครับ ข้างบนก็ยังมีอีกใช่ไหม โอ้ยังไม่สุดเลย
ไปแล้ว
ไปทางไหนเนี่ย เนี่ยไปทางนี้เลาะตรงนี้นี่เนี่ยขึ้นไปทางนี้แล้ว นะเลาะไป มาเดี๋ยวป้าพาไป
ออกไป ไป
ดูดิโอ้โหไปได้ไหมเนี่ยมันลำบากมากเลยนะเนี่ย
คนดังพาไปเลย
ฮะ มาตามป้ามา
อันนี้คืออะไร
เออ
สองหรือสามวะ
ฮึบ
อุ้ย
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ได้หรอไปทางนู้นดีกว่าปะ
ฮะค่อยๆนะ
มันใช่ทางขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นมา
โอ้
ค่อยๆค่อยๆ เร็วๆ
แม่งไม่เหมาะเลยว่ะ
ซุป
โอ้โห
เนี่ยลงมาทางนี้
ไปได้มา
ฮึบ ฮึบ มาลงมา เบาๆเบาๆเบาๆค่อยๆ
โอ้เอาขาลงไปนู่นนี่
สุด มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ยังไปอีกไกลเลยอ่ะ โอ้ ยังไปได้อีกไกลเลยอ่ะ
มีคนนั่งกินข้าวเลย
ไปอีกไหมไปอีกไหม ฮะ ไปกันอีกไหม มา มาทางนี้มาทางนี้ ระวังนะระวังนะ ระวังด้วยระวังด้วย โอ้สุดยอดนะครับสวยงามมากเลย สูงชันนะครับยังไปไม่หมดเลยนะครับยังอีกไกลอยู่ ความยาวนะครับความยาวของน้ำตก ฮะ ระวังระวังระวัง
โอ้ย
ระวัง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 มา
แล้วตอนลงอ่ะ อยู่ที่ละ มันไปได้
มีทางอีกไหม
อุ้ยสวยอ่ะ
ฮะ
อยู่ที่ว่าไหวไหม
ทางนี้ มาทางนี้มา
ไปทางนี้สิ
เร็ว อึ๊บ มา จะไปต่อไหม ทางนี้เลยทางนี้เลย
อุ้ยทางนี้เหรอ
โอ้ งาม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 หลาย งามแต่ พาสาวๆมาเที่ยวน้ำตก
เย้ว้าว
เอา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 ระวังระวังระวังเด็กคนนี้
ไม่แล้วดูใส่ชุด
ระวังระวังระวัง
อ๋อแล้ว